โอ้
นี่
อันนี้
ไอ้อันนี้
ใส่อันนี้อีกอันนี้อีก
อันนี้เหรอ
ไปคิ้ว
ฮะ
คิ้วคิ้ว
คิ้วเหรอ อ๋อโอเคโอเค
เอาเขียนคิ้ว
คิ้วคิ้วก็มี
อืม
เนี่ยคิ้วก็มี เนี่ยคิ้วก็มีโอ
เออ
อุ้ยสวย
้ย โอ้ยโอเคปะ
คิ้ว
โอ้คิ้ว
คิ้ว
เนี่ยแม่เขียนนี่งามบ่งามบ่ งามบ่
อ้าว
เฮ้ย ต้องเขียนตาด้วยไหมต้องเขียนตาด้วยไหมอายไลเนอร์ด้วยเปล่า เนี่ยกรีดตาเนี่ย มองไม่เห็นกรีดไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยกรีดตาอย่างนี้นะวิว วิวอา
อุ้ยสว ย
ย
ดูเดี๋ยว
สวยไหม
ตื่นเต้น
สวย
โอ้
สวย
เอาบ่เอาบ่เอาอันไหน
เอาใช้บิ๊กนำ
เอาสติ๊กนำ
เอา
โอเค เอาสติ๊กนำเหรอนี่
สวยเอาสติ๊กนำ
เนี่ยสติ๊กแม่มีอยู่สาม
อุ
โอ้ขอบคุณค้รับก่อนเลยยังไม่ให้เลยขอบคุณ
ยเยอะ
เอาอันไหนล่ะ
ครับเลย
ของล่า
ฮะ เอาอันไหน
ของล่าหมดเลย
เอาอันนี้
เอาอันไหน อันนี้เหรอ
อันนี้
อีกอันหนึ่ง
เอาอันนี้เหรอ หรือเอาอันนี้
ใช่อันแรกอันแรก
อันไหน อันนี้เหรอ
สีส้ม
อันนี้ครับ
อันนี้เหรอ
ครับ
โอ้โห ทิกเกอร์จะ
อันครับ
ฮะ กี่อันนะครับ
สองอันครับ
สองอันครับอ๋อโอเค เนี่ยชอบไหมเนี่ย
ครับ
ชอบไหม
ในหมดครับ
เอา
เอาหมด เอาหมดครับ
เอาหมดเลยเหรอครับ
ดูตา
ครับ
ทิกเกอร์จะเป็นผู้ชายหรือว่าทิกเกอร์จะเป็นกระเทยครับ
ครับ
จะเป็นผู้ชาย
ใจแล้วครับ
ทิกเกอร์จะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นกระเทย